วาสนาเฮ็ดยังนะ เฮ็ดยังนะ ว้าย บุกดินจะครบเพิ่นแหละ สบายดีป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ เฮ็ดยังนะ เฮ็ดยังนะ คือคานขึ้นแล้วนั่นนะ ว้าย ก้ามกะปูนะ เอา อุ้ย สิบ้ามาก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก ลงไปยังอ่ะ ลงไปยังนะ
เฮ็ดหยังดีนะเฮ้ย
ลงเฮ็ดยัง
เฮ็ดหยังกันนะ ระวังเครื่องบาดนะเด้อ
สิไปดึงพวงเข่าประตูบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พวงเข่าประตูนี่ งามบ่ งามบ่ <laughs> เอ้ย เก็บก้ามกะปูเน่าเลยพ่อ ก้ามกะปูเน่าผู้ใดบ่รู้
ใช่ก้ามกะ
เอาย่างลงไปทุกที่ลูกนะ ขึ้นมานะแม่ อึบ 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 อ่ะ อีกขี้ดินทรายนะ หมู งัวฮ้องหาไผลูก ฮะ ฮ้องหาแม่บ่ หมู
บ่ให้อันนี้หรอก เอาให้อันนี้หรอก อันนี้ปลาบ่
บ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อ บ่เฮ็ดเด้อ ฮะ
เอาตัวมาเอาปะ
เฮ้ย ไปใช่นะ เห็นบ่เขางามตู้ เห็นบ่ เฮ้ย เขางาม บ่ มาลงไปอยู่ป่าเขา ยามมันล่ม แม่ตู้เลยมัดเมี้ยนเป็นจุกเป็นจุกอยู่พุ้น จะบ่มัดก็ล่มแน่นี่ นี่ ให้ว่าเอ้ยพาไปเกี่ยวข้าวบ่ เออ ไปแม่ไปเกี่ยวข้าวเราไป ไป ไป ใช้ไอ้พานะ ไอ้พาเราไปทางไหน พูดบ่ ฮ้องเราไป บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายเด้อพาจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เห็นบ่ลูก โอ้ พาไปแล้ว พาไปเกี่ยวบ่อนฮ่ม บ่อนฮ่มแม่จ้อยแล้ว ฮ่มแม่จ้อยแล้ว ไอ้พานี่ เออพาไปเกี่ยวโฮมแม่จ่อยแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เหรอ เห็นบ่ นี่มาทางพี่ เนี่ย ประตูนะ ประตูอยู่ทางนี้ลูก นี่ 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 ประตูอยู่ทางนี้ ตู้อยู่พี่นะ ประตูมัดเข่าพี่ ฮะ นี่ประตูมัดเข่าพี่นะ ใช้พาเลย พา ไม่บายประตูบ่ บายตู้บ่ หรือบายพานี่ หืม หืม ใช่ลูก ใช่ มีตู้ลงไปแล้วพุ้น เห็นบ่ ห้องห้องดู ท่า เฮ้ย เฮ้ย ประตูเรามัดเข่าแล้ว ฮะ แล้วว่าเขาตัดบ่ บ่ดูละ บ่ง่อยหมอน บ่ง่อยแบบบ่เห็นบ่ ใช่ดอก เสียงระบ่าวตัดบ่ บึ้นบ่ บึ้นบ่ดอก บึ้น เออ บึ้ม บึ้ม ใส่ ใส่ เออ บอกป้าลุงมาลูกบ่ เออ ใช้พาเลย เอ้ย ป้าบุ เอ้ย พาเกี่ยวข้าว จูจูจู ใส่ อันนี้ผู้ตู้ อันนี้ผู้ตู้ อันนี้ ตู้ อันนี้ ตู้มัดเขา อันนี้ ฮะ ตู้ห้องเลย แม่น พาไปเกี่ยวข้าวปะหล่าแล้ว อยู่เถียงแล้วนี่เด้อลูกเด้อ เปลี่ยนกันเอ้ย ผ้าเอาพี่น้องเลยเนาะ เจ้านี่แม่จ่อยลง ตอนแลงเอ้ยผ้าลง ผัดกันพี่น้องเลย ผัดกันเอา บ่เอาไอ้ลูก บ่เอาเลย ป้าลง ใส่ลูก เหมาะบ่ เหมาะบ่ กินแม่มบ่ แม่ม เหมาะบ่ เฮ้ย เฮ็ดยังนะ เฮ็ดปากขี้ได้แอะนะเฮ็ดปากขี้ได้แอะเฮ็ดยังนะเฮ็ดยังนะ เฮ้ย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 ไม่จ่อยมึงเนี่ยป่าไม่จ่อยมึงเนี่ยเป็นยังนะ พอตู้มาเห็นบ่ แนมหาเอื้อยบ่ เอื้อยบ่เอื้อยดิดบ่ มึงงอยลูกตกได้ ผู้มึงเพิ่นสิงอย มึงงอยดอก ให้คิดได้ให้ป่ะให้คิดได้ให้ให้คิดได้ให้ บ่หรอก บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น ย่านตกย่านตกห่าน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  เฮ้ย ห่าน
แม่แม่แม่
ล่มไหนลูกล่มไหน มีตู้บัดแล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 ดมีตู้
มาแม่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 
ฮะ งวมห้องไผลูกแม่บ่ เออห้องแม่ ฮะแม่บ่ ห้องหาแม่แล้ว แม่ ฮะพ่อน่ะพ่อตู้น่ะ ชมเด้อเอ้ยนาย่าแม่สะเอ้ยนาสะตกได้ บอกเอ้ยนาย่าไป
เวลาตก ตกปากแตกเด้อเวลาเด้อสองเด้อ
ห้องแม่ตู้อ่ะห้องแม่ตู้อ่ะห้องดู ตู้อ่ะ ตู้ก็เปลี่ยนอ่ะ
ตู้ก็เพียน ตู้ก็เพียน ไปเด้อไปเด้อไปเกี่ยวข้าวเด้อ ไปปะ ไปบ่เลย ไปบ่วัดอ่ะ
ตู้ก็เปลี่ยน
ไปเบิ่งหาคำเด้อ เบิ่งคำเบิ่งคำกับข้าวเด้อ อ๋อ
พี่ลูกมาเมืองยังพี่ลูกมาเมืองยังพี่ ใช้ ทางไหนสิมึงดูสิมึงดู อย่าเหยียบหมอนลูกอย่าเหยียบหมอน แม่ <laughs> มีตู้เมื่อยมีตู้เป็นลมเนี่ย พี่จอยยังเป็นลมรอบนึงเนี่ยมื้อนี้เช้าหูเมาแลด แผ่นดินเดืองเลยพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นบาเมื่อยจนแผ่นดินเดืองมันควมเพิ่นเว้าอยู่ดีโล แย่งประตูเขียวเขียวจนเดืองบัดทิ
เนี่ยผ้าเป็นเดืองดิ
ช่องตู้อ่ะช่องตู้อ่ะ
ช่องตู้นะ เฮ้ย
คือหมานแท้
ปักมือเด้อล่ะเด้อ ปักมือเด้อนางเด้อ
เหยื่อยังเหยื่อยัง เหมาะวะเหมาะวะเหมาะวะ เหมาะวะปะกินแม่มปะ เด้แม่แม่มนี่นะ
แม่มกันเด้แม่มกัน
เออแม่มนี่แม่มนี่นี่แม่มนี่ ลูกเก็บกินหยังน่ะ นายบังเออแต่ปางไหน <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเมื่อยคือกันกับเกี่ยวเข่าเลยนี่ แจกไปแจกมาอยู่ โอ้และย่างมาย่างมามาสิอ้ออันนะ เออ บ่ได้ยินว่าห้องหาแม่หั่นน่ะแม่แม่ว่ะ เออ ให้ไปตู้เอาเนี่ยเจ๊ต้องแต่งต้องแต่งเนี่ยไปตู้นี่ มาพี่ลูกมาพี่ มันมีหยังในหันน่ะเบิ้ง เก็บกินหยังน่ะ เอาขนมให้ตู้ ตู้เพิ่นน่ะ
ขอบใจเด้อให้ด่าวัดนานใจไว้เด้อลูกเด้อ เออไปตู้เกี่ยวข้าวเมื่อยไปตู้สิกินนางเด้อ
แล้วสิเอาลานบ่ใช่ไหม ไม่ใช่เอาว่าลานนี่
บ่ไปสิเกี่ยว เกี่ยวรถมึงน่ะ มาอยู่รถมึงน่ะ
จะมาลานนะสิไป
บ่ เกี่ยวก็ได้อยู่
เอาถีบน้องยังดู
แม่
ตู้อย่าห้องตู้ดีๆเอาให้ตู้กะ ตู้อย่า
อีลำกินได้ลูก จ้ะ
ตู้ตู้เถอะ ห้องก่อนเลย
ขอบใจเด้อล่ะเด้อ
ยันตู้เมื่อยบ่
ล่ะไว้ไงไว้เด้อป้าขนมเต็มขนมเต็มต้องเถื่อมันบ่ได้เกี่ยวข้าวหรอกกินแต่ขนมเด้อ
มาแม่สิบีผมนี่มะคันหัวนี่มะ มาไว้มาไว้ มาไว้พี่พี่พี่มาแนมมองตู้พี่ละตู้มาทั้งพี่ ไว้ มาแนมทั้งพี่พี่ละพี่ละตู้ลงอ่ะพี่ละ พี่พี่พี่นะพี่นะตู้ไปทั้งพี่ละเห็นบ่ตู้นะพี่ ทางพาไปพี่ได้ พี่ดู พี่นะพี่ตู้ย่างลงทั้งพี่ ข้ามมันนี่ บ่จบมันนี่ อย่าจับเลยลูกจับได้พาให้เลย เห็นบ่ตู้ย่างลงไป เห็นบ่ เห็นบ่ลูก บ่ดิ้นอันน่ะ เสือกสายติบข้าวแม่ตู้นะ มาแม่สิห้ามไว้นะ บ่ดิ้นลูก มาดิ มาแม่สิห้ามไว้ มา ปะ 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 ปะทะเม ปะนะแม่ ปะ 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 บ่อมลูก บ่อม ปะ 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 ห้องหาไผนะ เรียกหาตู้ใหญ่เลย วาสนานี่ เห็นบ่ผ้านะ ใช่ผ้านะ ผู้ ผ้าผู้น่ะ กุ๊กขาวๆ พูน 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 บ่อนห่มพู้นเลยลูก ผ้าเกี่ยวข้าวอยู่ห่มพู้นน่ะ เห็นบ่ พู้นอยู่ห่ม ผู้ โอ้ ใส่ลูก ใส่ ผู้ โอ้ ใช้ตู้น่ะ ผ้าบ่สิ เมืองผ้านะ โอ้ ผ้าเกี่ยวข้าว ผ้าเกี่ยวข้าว ว้าวไปแล้ว ว้าวไปแล้ว สิไปไส ไปเกี่ยวข้าวบ่ ฮะ ช่องมาหายังโดดน่ะ พี่นะ พี่นะ ประตูมาแล้วพี่นะ พี่ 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 นี่ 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 จ๊ะเอ๋ ประตูไหม นี่เนี่ย ประตูมาแล้วนี่ ประตูมา จ๊ะเอ๋ นี่ ผู้ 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 นี่ นี่ ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ จ๊ะเอ๋ เหรอ จ๊ะ จ๊ะ จ้ะ นี่แน่ นี่แน่ เออ เออ ดื้อบ่ ดื้อบ่ ตามแขววาสนาบ่ เบิ่งว่าสินอน แจกไปแจกมาอยู่ มาละ นอนไหม นอนไหม บ่หลิ้น บ่หลิ้นพัดลมได้ลูก ฮะ เฮ้ย มาเด้อว่ะ ไปได้ไหม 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 บ๊ายบายเหรอ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย มีไผเอาซ้ำบาดนี้ เอ้า ไผก็เกี่ยวข้าวบาดนี้ เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่ข้าวงามนะ นี่ บ่อื่นมาฮื้อก็เกี่ยวแล้ว ไฮ่นี่กันนี่ ชุกเบิดหลายทางนะ ยังบ่สุกแต่แถวแบบว่ามันใกล้โฮมแน่พี่น้อง เพิ่งอันน่ะสุกแล้วเพิ่งน่ะเนาะ อื่นมาฮื้อแม่ตู้แล้วก็เกี่ยวแล้วไฮ่นี่ จ้ะ จ้ะ นอนไหม แม่สิลงเกี่ยวข้าวนี่ นอนไหม มา มานะ นอนนะแม่ สิลงเกี่ยวข้าวนี่ มันแตกแล้วลูก แตกแล้วค่ะ แตกของตู้แล้วค่ะ กินน้ำบ่เนี่ย น้ำลูก พี่ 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 น้ำอีหล่าอยู่นี่ นี่ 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 นี่น้ำนี่ เอาไว้ เอาไว้ เอา เอา เอาไหม เอาแม่น้ำลูกอ่ะ กินน้ำอีหล่าพี่ด้วย กินลูก กิน กิน บ่เฮ็ดลูกละ กินนะแม่ แรงมากเลยบ้านนี้เอ้า แรงไหมแม่ต้องเกี่ยวข้าวนะแรง เนี่ยนะเขาเกี่ยวใช่ป่ะบ่ข้าวบ่แก่ ไปแล้วแม่ เนาะไอ้เงินนี่มีแต่ว่าข้าวบ่แก่ ประตูแก่ขึ้นมาหลายโลเลย
อยู่หน้าไก่น้อย
ขึ้นมายังไง